ต่อยกัน3 ยกนะครับต่อยกัน3 ยก ครับเป็นผู้พิเศษปีไปนะครับปี
แม่มันก็หลายเหลือหลาย
ท่านผู้ชมครับคู่นี้ก็คณะกรรมการสู้กันระหว่างทางด้านของนักมวยฝ่ายแดงก็จากหนองแสงนะฮะดูท่าเดินนะฮะ แรกครับเหมือนกับเดินบนแคทวอล์กนะฮะ ดูเขาเดินนะดูเขาเดินนะเดินอ่อยเหยื่อนะฮะ แม่อ่อยเหยื่อหนุ่มๆแล้วครับ ไม่ธรรมดาแล้วในขณะเดียวกันที่ หลับทางด้านของฝั่งน้ำเงินเอง
หนาเหมือนลูกอีเพชรหลานอีเพชร
โอ้โห แดงนี่น้ำเงินไอ้จอมมึนนะโว้ยวันนี้หัวหน้าคณะมาเองครับสทต้นนะฮะ ถ้าชนะวันนี้สทต้นอัดฉีดน้ำท่อม2 ขวดนะฮะ โอ้โหมาดูว่าคู่นี้แปลกครับนักเลงเจอกับกระเทยนะฮะ มาดูว่าจะจบแบบไหนนะฮะสทต้นในเป่าคาถานะฮะบริกรรมคาถานะฮะ ว้าว ไม่น็อกกันผู้ใดผู้หนึ่งละตายยังเขียนเลยมาเหรอเอาว่าจ้า เอาว่าจ้า เอาเด็กเอากระฉันหรือเปล่าจะตบแล้วครับตบแล้วครับมาจอมมึนมาจอมมึนสองแมวว่าแม่เจอเข้ากระเทยเลย หัว โอ้ลบดีๆเด้อกรรมการนะ เอาแม่ฮะเอาถึงศอกนะ ศอกกลับกระเทยนะ ละเทยโหดนะละเทยโหดเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ยจะไปหันหลังให้เขา อย่าไปเขาเข่าหลังบ้านนะระวังดากให้ดีนะ โอ้โหมันมาเป็นยังวาได้ไปหันดากกับเขาเนี่ย มันเอาบ่เลือกได้บอกเนี่ยมันเอาบ่เลือกได้บอกปืนใหญ่น่ะ หันดากกับมันมันเอาเลยนะ โอ้นะมาตีมาตีเอาเก่าที่ดากนะ เอาถือกำปั้นละปืนใหญ่มาเนี่ย จอมมึนจากซองแมวนะครับจอมมึนจากซองแมวโดนกระเทยยามแล้วเนี่ยภาษาเด็กกระเทยจะสึกกูว่าย่านแล้วเว้ยเอาไปจะไปหันดากให้เขา เอาว่าเลี้ยงเลยนะ โอ้ เมื่อยละเด้อมาเนี่ย เมื่อยละเด้อหนองแสงไว้ โอ้ มันบ่หลงเหลี่ยมเด้อไปหันดากกันมันบ่เอาเด้อ มันโหดเลยมาเนี่ย หัวมันเอาอีหลีแล้วไว้บ้ามันเอาอีหลีแล้วบอกจอมมึนมัน เอาสอง มาเลยมาว่าเตะดากเลยหันไหนดีละเตะดากซะเลย หัวโอ้ คักบ้าบ่เนี่ย คักบ้า บอกจอมมึนละจุกแล้วบ่เนี่ยจุกแล้วห้ากระกักตัวดิ มึงเตะท้องกูดิมึงเตะท้องกูอ่ะมึงเตะกูอ่ะมึงเตะกูอ่ะมึงเตะกูดาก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  โอ้ยมึงเอาแต่ดากไปล่อมันเนาะ เฮ้ยปากเขียวเราเจอดากไร เฮ้ย น้ำท่อมมานะหัวหน้า
น้ำกระท่อมไหลเสียมันเมื่อย
น้ำท่ ไปจาก ขวดเหมือนกันนะ สาธารต้นน้ำท่อมอยู่ทางไหน น้ำธรรมดาไม่ต้องเอามันเอาน้ำท่อมไหนมันเลยเอามันเป็นแขวมันเฮียเด่นนะ เฮ้ยเอาจังไหนเอ้ยนั่นน่ะดึกเอาไว้แล้วน้ำกระท่อมมาเนี่ย แม่มึงคักวะเนี่ย
แล้วน้ำกระท่อมมากิน
คักวะ
น้ำกระท่อม
เราขาวมันจะน้อยก็ได้จาดลงมาจะน้อยก็ได้ตัวสอทอ โอ้ยเมื่อยยังมันเป็นดำมึนกันเลย
โอ้ยเมื่อมาต้องเสียงกับต้องแมวเนาะ
ประกบตอนไหนเนี่ย
บ้านเดียวกัน
วังเศร้าเนี่ย แหม
ไปชนะไปชนะ
สาเหตุเป็นยังไปเต้นรถแห่พ่อกันบ่ โอ้โหไปตัดหนากันได้แล้วเรื่องรถแห่เนี่ยไปเต้นคนละเพลงผู้หนึ่งมักสาวแหละ ผู้หนึ่งขอรถไฟเนาะ มันเป็นเรื่องกันเด้มาเนี่ย เอาจังไหนล่ะ เป็นอะไรสอทอ มันมาพ่อน้ำท่อมบ่ เอาทั้งยำกับไอ้รถแล้วทั้งกินทั้งอาบเลยแล้วน้ำท่อมนั่นน่ะ ชีวิตดีเพื่อน้ำกระท่อม มึงเจอกระเทยแล้วบอกมึงไงมึงเนี่ย เสียอย่าห่อสอทอต้นนะมึงเสียอย่าห่อนะ เอากระเทยเอาดากล่อมึงเอาไปเนี่ยเอาเจอดากเอากระเทยเอา มึงจะไปเข้าหลังบ้านเขา โอ้ วันนี้เอาแต่ดากไปไว้เขาเว้ย เอาไปเนี่ย มันผสมแล้วเอาดากอีกละดากละนี่ใส่งานได้บ่เนาะดากกลัวบ่เนาะ ดากมึงใส่งานได้ยังบ่เนาะมันบนแลเหมือนเลยที่มันเนี่ย เอ้ย ตายแล้วเนี่ย ดากเอาตาย เอาอีกละ เข้ากลางยัดมันไปหลบยังดากมันหันไหนดีไรเนี่ย ยัดมันเข้าไปหลบยังเข้าเนี่ยนะ มันหูจุดอ่อนนะเอาดากล่อไว้เนี่ย นั่นละเข้าหลังบ้านมันเนี่ยนะ สวยเอาหันดากเขาอย่างละมันเอาเนี่ยมันเอาเนี่ยหันมันดูมันเอาเลยเด้อมาเนี่ยเอาเลยเด้อมาเนี่ย เอาบักมึงไงอันนี้มึงถือศอกวะ วางไหนล่ะเจ้ เอาเศร้าข้อมาเอา เศร้าข้อมันก็มากระเทยมันสิแลนหนีเลย เอาแม่มันเนี่ย บอกกับตัว บอกให้เปิดสาวแหล่บอกให้เล่นสาวแหล่มัน บักขวัญใจน้ำท่อม โอ้ยแม่ ถือตีนกระเทยนะปะเนี่ย โอ้ย มันกอดคอบ่มีเขากระเทยเนี่ย เอาจังไหน เอาต่อเอาต่อจะไปทางไหนเอา แขนมันฆ่ายังหัว หัว เฮ้ยมาเตะแห้งเลย เอาอย่างน้อยมันกึกแล้วมันกึกแล้ว โอ้โหมึงจำแข้งลิฟเลยปะเนี่ย อีพ่อเอ้ยปะเนี่ยมาออกจากเฮี้ยนออกจากหน้าบ้านมา ออกจากหน้าบ้านกัน ออกมาออกมา เอาเศร้ากันหัวไว้มาเนี่ยสมายองมากเลยเนี่ย โอ้ตาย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 แสบเอ้ยมันเอาแนวไหนมาเนาะเฮ้ย มันหักน้ำท่อมของฉันนะเด้อเป็นยังไงนะ เป็นยังไงเว้ย น้ำท่อมเหมือนลิ้นต้นเลย เอา มาทีอยากอายกระเทยนะมึงนะ ฮะ บ่ไหวแล้วครับ กระท่อมเหมือนลิ้นนะครับ มืดคอรอเลย โอ้ มา มึงนี่ พี่น้องบ้านหนองแสง ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยสทสำอยู่ทางไหน อ๋อสทสำอัดฉีดไปเนี่ย แกบ้าหลายดอกลูกชิ้นสองไม้ก็พอแล้ว โอ้ มือนมันยางอ้อมบ้านไม่มีผู้ใดกล้าแซวมันกระเทยตัวเนี่ย กูบอกแล้วมึงอย่ากินหลายกูให้กินทีละ2 ขวด อันนี้มึงกินได้ประกบได้หมดเนาะ โอ้ยแหล่มันตกน้ำมาต้นเลย แหล่มันตกน้ำมาใหม่ๆมา ว่ามันตกน้ำตายเลย ปากเขียวเหมือนต้นเลย ปัวมันเด้อผู้ใดมันมาตีปัวมันเด้อมันตัดอ้อยได้บ่ละปีเนี่ย ค่าตัวแนวมันให้มันเหมือนเด้อจะไปถอดช่องมันเด้อ เรียกตัวมัน เบิ้งเบิ้ง อย่าสะลืมเหล่าขาวผสมน้ำตาลทรายมันนะเด้อ โอ้ พ่นมันยังไปใส่ก้นนะหมอนั่น มึนครับเว้ย บ้านเอาน้อยบ่ ใส่ละ